สวัสดีครับทุกคนผมเจ้าเดซี่เองนะ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Sephera ป่าตามเจ้า Myra jungle คนใหม่ของเบคอนไทม์นั่นเอง ทุกคนคิดว่าในเกมนี้ผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่า แต่ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงแล้วก็ Sephera ป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายนะครับสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่า Sephera ป่าเนี่ยมาเล่นได้หรือเปล่านะครับเราไปรับชมกันในเกมมาเลยดีกว่าครับผม เริ่มเกมมานะครับผมก็จะโดดไปเลนกลางก่อนเลยนะเพื่อที่เราจะไปฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนั่นเองนะครับ Sephera ป่าเนี่ยจำเป็นต้องฟาร์ม buff ฟ้าก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราไม่ฟาร์มเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปเติม fight เขาค่อนข้างจะช้านะเพราะตัวเราเนี่ยมันยิ่งฟาร์มช้าอยู่แล้วนะครับ แต่เราเนี่ยจะใช้เทคนิคในการฟาร์ม2กองนะโดยการที่กด skill 2เนี่ยหรือไม่ก็ไม่สิก็คือเราต้อง ยืนอยู่ระหว่าง
The most important thing that can be passed down
กึ่งกลางระหว่าง buff กับเจ้าตัว creep เล็กนะครับ creep ข้างเนาะ
is wisdom.
แล้วทำการกด skill 1นะครับให้มาโดน2ตัวแบบนี้นะ นี่จะเป็นวิธีฟาร์มที่ค่อนข้างจะไวกว่านิดนึงนะครับเท่าที่ผม เล่น Sephera ป่ามานะในหลายๆเกมนะครับในทั้งใน rank ในโหมดทั่วไปนะครับตามที่ผมฝึกมาเลยนะ อันนี้ผมก็จะฟาร์มช้านิดหน่อยเพราะเนื่องจากว่า
I still believe in the light,
skill มัน ไม่ไป ตาม ที่ต้องการนิดนึงนะ
just not in those who
ครับ เพราะว่าตามจริงอะผมอยากให้ skill มันไปทาง buff ฟ้ามากกว่าเนาะ เนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ยผมเนี่ยเริ่มฟาร์มช้าแล้ว จอนนี้เรา timing เราเสียไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะ ไปเคลียร์กลางนะครับเพราะว่า mage เรากำลังขึ้นมากลางเนาะเราไปเอา wave กลางก่อนนะครับ โอเค UA เราโป๊กนะครับ เปิดมาไม่ทันไรเนี่ยผมก็จะตายแล้ว นะ
Magic must serve the right cause.
แล้วก็มา re-timing ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ
Let the water flow.
ยังไม่ต้องไปกลัวตายนะครับเนื่องจากว่า ตัวเราเนี่ยสามารถฟาร์มได้ค่อนข้างจะชิลแล้วเพราะเราเป็น Sephera ป่าเนาะ สามารถฟาร์มเรื่อยๆเด้งเลือดได้เรื่อยๆนะครับ
The water is alive!
ถ้าตี creep ป่าเราได้เลือดนะ ในจังหวะนี้ผมก็ <laughs> จะตายนะครับไม่เป็นไร เรายังฟาร์มได้อยู่นะ จังหวะนี้ผมเห็นเพื่อน จะ fight กันนะครับผมก็เลยเข้ามาซ้อนเพื่อนก่อนเนาะ ไอโซเปิดละ ทีนี้ผม ulti ออกเลยนะ เพื่อนได้แล้วเราก็ ulti ให้เพื่อนด้วยนะครับ ก็เป็นการรีให้เพื่อนเนาะ ตอนนี้ผมจะเล่นให้เพื่อนต่อนะแต่โอเคเข้าไปแล้ว ต่อมาเราก็มาเอามังกรต่อได้เลยครับผมอุ้ยเกือบ โอเคเรามามังกรกันต่อนะครับผมเพื่อนเรากำลังไป นี่ไปเอา UA นะครับซึ่งอันเนี้ยผมเล่นในโหมดทั่วไปนะเนื่องจากว่า
Constant we have
ผมเล่น rank กับเพื่อนไม่ได้ซึ่งผมเนี่ยอยู่ประมาณ50ดาวนะครับก็ supreme นั่นแหละแต่เพื่อนผมก็อยู่ประมาณคอนต้นประมาณ
emotions.
10-20 ดาวเนาะ ก็เลยมาเล่นในโหมดทั่วไปก่อนนะครับ แต่ผมเนี่ยก็มีการเอา Sephera เนี่ยไปเล่นใน rank ด้วยนะครับมีนะ โอเค จากนั้นเราก็ re-timing เหมือนเดิมแ
I still believe in the light,
ต่เห็นเพื่อน เข้าอย่างนี้ ผม
just not in those who claim to bring it.
ต้องไปช่วยนะครับไม่ช่วย ไม่ได้เนาะ โอเคจังหวะนี้ผมสามารถโซโล่ได้นะตัวหนึ่งนะครับ โอเคแลกกันไปนะครับซึ่งผมก็เสียแค่ buff แดงนะครับแต่เพื่อนเราเอาคืนได้เนาะ โอเคหลังจากนั้นเราก็กลับมา re-timing ใหม่นะครับก็คือฟาร์มใหม่นั่นเอง เนื่องจากว่า buff ฟ้ากับ buff แดงเนี่ยเราเกิดพอดีเนาะ โอเคฟาร์มไปเรื่อยๆครับเราไม่จำเป็นต้องรีบ fight เนาะ
Let the water flow.
โอเคเพื่อนเราเล่น chill อยู่แล้วนะครับ
Ha!
เราเอา Sephera ป่าเนี่ยมาเล่น support ให้เพื่อนเนาะก็เหมือนเป็นป่า support ตัวหนึ่งนะครับ คอยแบบ เติมเลือดให้เพื่อนอะไรอย่างงี้นะ มันเอาไว้ solo queue ก็ได้นะครับแต่ต้องแบบว่า ต้องทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดน้อยก่อนนะ ต้นเกมเนี่ย damage เราจะยังไม่มีนะครับเราจะมี damage แค่ช่วง late game เท่านั้นนะเพราะต้นเกมเนี่ย Sephera ป่าเป็นอะไรที่เบามากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ mage แล้วก็ roam นะ ก็คือ Sephera ป่าเนี่ยจะค่อนข้างจะ damage เบากว่าเยอะเลยนะครับ ค่อยๆเล่นเนาะ โอเคได้ป้อมนะเหมือนเราจะได้ป้อมนะครับ ผมเข้าไปคัดให้เพื่อนก่อนนะ โอเค จังหวะนี้ผมตายนะ เพราะจังหวะนี้คือผมยังไงผมก็ตายแล้ว เราแลกมาตัวหนึ่งนะซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ยอมออกสักทีนะครับผมว่าเข้าไปช่วยเพื่อนนะ จนผมเนี่ยไม่รอดนะฮะเรียบร้อย โอเคเราก็กลับไป re-timing ใหม่เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้จะสั้นเกินไปก็ขออภัยนะครับแล้วก็ผมขอโทษทุกคนนะที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปนานนะเนื่องจากว่าผมขี้เกียจนะครับแล้วก็ดัน rank นะ ติดดัน rank กับเพื่อนนะครับผม ฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนเราอยู่กลางกันหมดเลยเนาะ พยายามอย่าให้ creep นี่นะครับพยายามอย่าเสีย creep พยายามแบบเคลียร์เลนข้างเข้าไว้นะครับ ทำ wave สูงเนาะ ทีมเราจะได้เล่นง่ายนะครับเราจะได้แบบ มีจังหวะในการเอา object มากขึ้นนะ เพื่อนเปิดละโอเคผมก็วิ่งเข้ามา skill 2คัดไว้ก่อนนะ มันยังไม่มีตัวให้คัดแล้วเนาะจะคัดยังไงวะ เคลียร์ creep เข้านะครับแล้วก็ skill 2คัดให้เพื่อนเลยก็ได้นะ
Magic must be bound by rules, emotions.
จังหวะนี้ผมโดน นะครับเราได้ป้อมอยู่ดีนะ นะครับเราก็เวทได้เวทเลยนะ จริง
The most important thing that can be passed down
ถ้า ป่าเขาเล่น ไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าให้เวทได้ก็เวทเลยนะครับ
is wisdom.
ตัวเราเนี่ยค่อนข้างจะเวทง่ายอยู่แล้ว เน็ตค่อนข้างไหลนิดนึงนะเนื่องจากว่าผมเล่นอยู่ที่โรงเรียนเนาะ ผมไม่ได้นั่งเล่นที่บ้านนะวันนี้ผมนั่งเล่นที่โรงเรียนจริงนะฮะ สัญญาณนี่แบบ1ขีด โอเคแล้วก็มาเปิด object กันต่อนะครับผม
I still believe in the light,
ในช่วง8นาทีเนี่ย
just not in those who claim to bring it.
Dark Slayer เนี่ยสำคัญ นะครับ เอาจริงมันก็สำคัญทั้งคู่แหละ แต่ว่าเราเอา Dark มาเพื่อจะเอา Vanguard เนาะ
Feels like.
โอเค เรารวมเอาป้อมเขาได้เลยนะเพราะว่าเรานี่กว่านะครับ โอเค ผมสามารถกด ulti ออกได้ตลอดนะ ผมว่าฮิวให้เพื่อนด้วยนะครับ โอเคเพื่อนเล่นได้นะ แล้วก็เอาป้อมไปนะครับ เอนโซเราตายละ โดนป้อมยิงนะครับช็อตท้ายเมื่อกี้ โอเค ต่อไปลาวิล เหลือตัวสุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับผม ในเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากเนาะก็เน้นแบบช่วยนิดหน่อยนะครับ อุ๊ย <laughs> ผมโดนเรียบร้อย ก็ในเกมนี้ก็จบไปได้อย่างสวยงามนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากเนาะ เพราะ Sephera ป่าเนี่ยมันไม่ได้แบบเน้นโชว์ศักยภาพอะไรขนาดนั้น มันเอาไว้แบบว่า คอยช่วยเพื่อนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้มาพากย์อะไรแบบนี้นานแล้วเนาะ ก็แบบอาจจะมีโลกบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมไปแล้วบ๊ายบายครับ เจอกันครับผม